มอไซค์ออกมาก่อน
ฮะ
เฮ้ยนักข่าว ไลฟ์สดครับไลฟ์สด
คือเอามาส่งเลย
ฮะ
คือเอามาส่งเลย
เขาเปิดพรุ่งนี้ไง
อ๋อ
ไลฟ์สดครับเครื่องแค่สิบแรงครับ ใส่แหมโคตรทีละสามถึงสี่ตันครับ
เออ จากตันนี่มากี่ตันนี่
ของตันแน่นอน
<laughs>
ของหกของเจ็ด
นี่คือได้หลายกว่าเขาแท้
ฮะ
คือได้หลายกว่าเขาแท้
จริงครับ
<laughs> ตัดหลายคนเนาะ
ดูของลุงเบิร์ด เห็นยังของลุงเบิร์ด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลุงเบิร์ดก็ตั้งสามคนสี่คนเนาะ
หอบขึ้นเลยแล้วเนี่ย ฮะ ไม่ใส่หลายๆกว่านี้อีก สามตันห้าเนาะ
มันตื่นยังไงเพื่อนนะ รับปีมาเลยนี่
ไปแล้วไปตลาดกับแม่แล้ว
ไปแล้ว
โอ้ ยอดครับสุดยอดเครื่องสิบแรงครับ
บ้านเราไม่ต้องห่วงหรอกตลาดนะทุกวัน
เกียร์โซโล่
ไม่มีแต่เงินจะซื้อ
เกียร์โซโล่ แรงแรงครับแรงครับอันนี้ เดี๋ยวจะดูเอกออนอีกครั้งครับ